เอาสวัสดีครับ เข้ามาแล้วก็อย่าเพิ่งปิดหนีกันไปไหน เดี๋ยวจะพามาดูบ้านบรรยากาศบ้านสวนไร่ท้องไร่ท้องนา แล้วมันก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมาก นี่ติดถนนคอนกรีตเลยให้ดูก่อน แล้วที่สำคัญนะนู่นท่านมองนะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดเดี๋ยวให้ดูก่อนนู่นนู่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดเห็นรถวิ่งไหมเส้นใหญ่เลยจากผู้แคสระบุรีขึ้นสู่เพชรบูรณ์หมายเลขยี่สิบเอ็ดอ่าเป็นเส้นหลักของอ่าขึ้นทางภาคเหนือได้อีกเส้นหนึ่งนะครับสองไร่ละสองแสนสาม สองแสนสามเป็นแปลงของคุณอ้อมเดี๋ยววันนี้คุณอ้อมไม่อยู่ไปทำงาน แต่เดี๋ยวให้เบอร์ติดต่อแล้วเดี๋ยวพาไปพบกับคุณแม่ของคุณอ้อมตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมานะจะได้พาไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่กำลังหาที่ปลูกบ้านหาที่ปลูกป่าหาที่ปลูกต้นไม้ที่อยู่ในชุมชนอ้าวตามมาครับ อ่ะโอเคครับนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนรู้เขารู้เราลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งครับซื้อที่เราต้องใจเย็นๆเห็นรถวิ่งไหมแน่ พอบอกว่าใช้รถวิ่งรถไม่มีเลย นู่นคือหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับผมอ้อมอ้อมลงมามันอ้อมได้หลายทางนะครับนี่ เดี๋ยวดูดูดูสักคันหนึ่งไปดูที่ว่าไอ้สองแสนสามมันเป็นยังไงบ้างเก้าไร่นะเก้าไร่เอ่อนิดๆนะครับเห็นรถไหม อ่านั่นแหละครับแปลงนี้นะหน้ากว้างสี่สิบเมตรนะสี่สิบเมตรนี่เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในเลยคนอยู่มีคนอยู่เยอะเลยแล้วมีร่มเงาอะไรเต็มไปหมดแต่มันมันมีเงื่อนไขมันมีเงื่อนไขเพราะอะไรเดี๋ยวพาไปดูเป็นแปลงของคุณอ้อมนะเดี๋ยวเดี๋ยวตอนท้ายผมจะให้ ให้คุยกับคุณอ้อมก็ได้อ่าเดี๋ยวอธิบายก่อน วางตรงไหนดี ที่เรานะเห็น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 ไอ้นี่ไหม ไอ้สีขาวๆนี่คือแท้งน้ำเดี๋ยวให้ดูก่อนข้างหน้านะ อ่ะอยากให้ท่านอธิบายให้ท่านเข้าใจนะจะได้ดูเป็นเป็นประโยชน์กับท่านด้วยไอ้แท้งน้ำนี่คือที่หลวงนะของหลวงเขตหลวงอ่ะพูดง่ายว่าไม่ใช่ของเราเนี่ยหน้ากว้างมันจากแท้งน้ำนะจากแท้งน้ำปื๊ด นู่นอ่ะไปเกือบกระท่อมนู่นอ่ะหน้ากว้างเกือบสี่สิบเมตรอ่ะนะอ่ะทีนี้ตามโฉนดก่อนเดี๋ยวผมหาโต๊ะทำงานผมก่อนโต๊ะทำงานผมก็ใต้ต้นไม้นี่แหละดิบๆเลย อธิบายกันก่อนนะ จะได้เคลียร์ อ่ะเดี๋ยวนะครับ ผมอยู่ที่เออผมลืมบอกเลยผมอยู่อำเภอเมืองอ่ะอำเภอพัฒนานิคมลพบุรีเออมั่วไปหมดผม นี่อย่างนี้ ให้ดูก่อนนะ พื้นที่ทั้งหมดมันสิบสามไร่ตามโฉนดนะสิบสามไร่แต่คุณอ้อมเนี่ยเขาแบ่งขายอยู่เก้าไร่สามงานอ่าเก้าไร่สามงานไร่ละสองแสนสามนะคือเนี่ยพื้นที่จริงๆมันเป็นอย่างนี้ เนี่ยสี่เหลี่ยมเหมือนกระดาษ เอ สี่ อ่ะแต่เขาแบ่งขายข้างหลังอ่าเขาแบ่งขายข้างหลังเก้าไร่สามงานตรงนี้แล้วตรงนี้ก็ทำทางหลวงให้ ยกให้คือง่ายๆเลยตามโฉนดมันสิบสามไร่กว่าแต่เขาจะเก็บไว้อยู่เองด้วยตรงนี้เออเก็บไว้อยู่เองเพราะฉะนั้นเขาเลยขายข้างหลังแต่ตรงนี้เป็นทางสาธารณประโยชน์อ่าเดี๋ยวไปแบ่งโฉนดไปอะไรกันให้อ่านี่คือที่มาที่ไปนะหน้ากว้างประมาณสี่สิบเมตรอ่าอยู่ใกล้ๆซอยสิบสองเออพูดไปพูดมาเดี๋ยวไม่ได้บอกพิกัดก็จะงงไปกันใหญ่ ซอยสิบสองอำเภอพัฒนานิคมลพบุรีอยู่ตรงนี้ไม่ไกลมากอ่าไม่ไกลเลยถือว่าไม่ไกลเพราะฉะนั้นจับพิกัดซอยสิบสองอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรีก็จะรู้นะว่ามันอยู่ตรงไหนนะอันนี้เขาเรียกว่าตำบลดีลังอ่าตำบลดีลังน้ำไม่เคยท่วมนะ อ่าไร่ละสองแสนสามก็เอาไปคำนวณเอาแล้วกันว่าไอ้เก้าไร่สามงานเป็นเงินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมเบอร์ให้เบอร์คุณอ้อมไว้ก่อน นี่ เมื่อก่อนเขาขายสองแสนหก ตอนนี้ลดแล้วเหลือสองแสนสามนะเหลือลดแล้วนะเหลือสองแสนสาม ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดแปด เก้าศูนย์ห้าหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดแปด เก้าศูนย์ห้าหนึ่ง อ่าโทรหาคุณอ้อมเบอร์นี้ได้เลยวันนี้แกไปทำงานอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นไงบ้างนี่ที่เขาจะตัดทางหลวงมาอยู่ตรงนี้ สาธารณะ จะได้เข้าทางข้างหลังได้เอาง่ายๆพูดแบบให้งงเดิมมาเลยโฉนดแปลงนี้มันสิบสามไร่กว่านะขายเก้าไร่สามงานที่เหลือเก็บไว้เอาไว้อยู่อ่า ประมาณนี้นะตรงไปประมาณเนี้ยถนนนี่ก็กว้างอยู่พอสมควรที่เขายกให้อ่ะ เขาไม่ได้บอกผมกว้างกี่เมตรนะแต่ก็ถือว่า ถือว่าโอเคอยู่นะถนนกว้างอยู่เหมือนกันเนี่ยถนนยกให้หลวงแล้วตรงเข้าไปเลยอ่าตรงเข้าไปยันที่เราอ่ะไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคือง่ายๆเขาเก็บไว้อยู่ส่วนหนึ่งอะนะ พูดไม่ให้งงอะพูดไปพูดมาเดี๋ยวจะงงกันอีกนะครับ อ่ะไป ในนี้จะมีบ้านอยู่สามหลังอ่าเขาเก็บไว้อยู่ด้วย เขตหลวงจริงๆมันจะอยู่ตรงนี้นะ เนี่ยประมาณนี้ก่อนนะ หมายความว่าจากถนนเนี่ยถนนคอนกรีตเนี่ยเขตเขากินเข้ามานี่นะไม่ได้อยู่ตรงนู้นนะตรงนี้เป็นที่หลวงนะเขาเว้นไว้เผื่อเขาขยายถนนอาจจะได้ไม่งงกันนะนะอ่า ไปเดี๋ยวเดินไปดูกันนะครับ นี่อันนี้เป็นบรรยากาศแบบอยู่กันแบบครอบครัวสมัยเก่าสมัยโบราณจะอยู่กันอย่างนี้ บ้านหลังนี้เดี๋ยวต้องรื้อนะฮะเวลาถนนทำเนี่ยต้องรื้อเพราะว่าอะไรมันขวางทางถนนอ่าอันนี้แม่คุณอ้อม อ่าคุณแม่เดี๋ยวขออนุญาตเดินข้างในนะครับ อ่าอันนี้แม่คุณอ้อม แม่พาเดินไหม อ่า เดี๋ยวค่อยๆเดินครับค่อยๆเดิน แม่แม่นำเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวให้ผมเดินเอง อ่าผมเดินเองก็ได้ขออนุญาตแล้วกันครับ คุณแม่เดินมาสองรอบแล้ว <laughs> อ่าเดี๋ยวผมอนุญาตเดินเลยนะครับ อ่า อ่าตรงเนี้ยทางคุณอ้อมเขาขอไว้ขอเก็บไว้ทั้งหมดเอาไว้อยู่นะครับประมาณ สามสี่ ไร่อะนะครับ อ่าไปดูข้างหลังกันดูอย่างนี้ยังงงครับยังไงก็ยังงง เดี๋ยวผมไปยืนตรงกลางแล้วจะไม่งงนะครับ จดเบอร์คุณอ้อมไว้ให้ดีแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแผ่นนี้ไปด้วยดีกว่า ท่านจะได้ไม่งง ถ่ายรูปไว้เก็บไว้นะฮะ เนี่ยรูปอย่างนี้นะอ่ะจะได้ไม่งงกัน ไปเดินดูกันครับ บ้านหลังนี้ไม่เกี่ยวนะนี่ผมเดินมาทางข้างๆเฉยๆ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ที่ผมเดินมาเนี่ยอยู่อยู่ไปหัวนิ้วนิ้วแม่มือผมเนี่ยเดี๋ยวจนจุดที่ผมอยู่เนี่ยนะครับ อ่าไปดูตรงนี้กัน จริงๆอยากให้คุณอ้อมแกมาด้วยแกไปทำงานไงจะได้มาดูได้ว่าเอ๊ะไอ้สองแสนสามเป็นยังไงบ้าง เนี่ยเนี่ยนี่คือถนน เดี๋ยวยังยังเดี๋ยวท่านจะงงอยู่ไปเดินอีกหน่อยหนึ่งจะได้ไม่งง ผมไปยืนตรงที่ที่จะขายแล้วท่านจะไม่งงเลยนะครับ มีบ่อน้ำหนึ่งลูกแต่บ่อน้ำไม่เกี่ยวกับเรานะแต่แสดงให้เห็นว่าท่านมาขุดบ่อเก็บน้ำได้นะครับ แม่บ่อนี่ขุดนานยังครับ
โอ้หลายปีแล้ว
หลายปีแล้วเนาะแม่อยู่นี่มากี่ปีแล้วเนี่ย
ตั้งแต่แม่แม่อยู่ โรงเรียนปสอง
โอ้โห นาน <laughs> นานแล้วนะฮะ
อืม
น้ำท่วมไหมแม่แถวนี้ครับ
มันก็ไม่ท่วมแล้วมันก็หลากแล้วมันก็
ฝนตกกับฝนหลากธรรมดา
นั่น หลากธรรมดาแล้วก็หาย
เดี๋ยวผมขอดูน้ำในบ่อนิดนึง
หลากแล้วเดี๋ยวมันก็
ฝนตกเยอะๆอ่ะเนาะ
อืม
อ่านี่ ถ้าซื้อ
ค่อยท่วมบ่อเลยนะแบบนี้
เคยไหม
เออ
เคยใช่ไหมน้ำเยอะๆตอนที่หน้าน้ำมาเยอะๆนะ
เต็มล้นออกเลย
เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ส่วนใหญ่เขาปลูกอะไรแม่แถวนี้
ปลูก อ้อยปลูกข้าวโพด
อ้อย อ้อยเดี๋ยวนี้ยังมีอยู่เหรอ
มี
ข้างๆนี่เขาปลูกอะไรข้างซ้ายอะแม่
ทางซ้ายเป็นแตง
อ๋อแตง
แตงกวา
อันนี้ไถเตรียมจะปลูกอะไรหรือไถทิ้งไว้ก่อน
ไถ ลูกเขยมันจะปลูกข้าวโพด
อ๋อ ที่ผมถามแม่ไอ้ตรงนั้นคือเป็นโรงงานไอ้โรงโรง
ลงเม็ดข้าวโพด
โรงเม็ดข้าวโพดนะโรงที่เขาทำเม็ดข้าวโพดกันอะเนาะ
เออ
คือไม่ใช่โรงงานแต่เตรียมข้าวโพดไว้พวกพวกคัดเมล็ดข้าวโพดอะอบข้าวโพด อ่า นี่ใช่ไหมคุณแม่ที่ ที่กว้างๆนี่สี่สิบเมตรเลยใช่ไหม
ได้
สี่สิบเมตรยันท้ายนู่นเลยเนาะ
ตายเลย
ผมว่าโอ้โห
เป็นป่า
ผมดูด้วยสายตาสี่ร้อยเมตรอะ ด้วยสายตาผมนะ ถึงนะ ก็คือง่ายๆเลยของเราที่ถ่ายหมดนะคุณแม่เนาะ
ได้จ้ะ
ที่ถ่ายไว้หมดนี่เลยนะครับยันท้ายนู่นเลยท้ายนู่นสุดนู่นเลยทางเข้ามันก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ
เข้าผักตรงนี้
ได้ไหมตรงตรงที่ผมยืนนี่ได้ไหม
ได้
อ่าเนี่ยที่ผมยืนเนี่ยพูดง่ายๆเลยทางคุณอ้อมคุณแม่เนี่ยยกให้เป็นสาธารณะยันถนนคอนกรีตเอาง่ายๆอะตรงดิ่งเลยแต่มันมีบ้านอยู่หลังนึงใช่ไหมคุณแม่ มีบ้านหลังนึงที่ขวางก็คือถ้าใครซื้อไปก็จะรื้อหลังนั้นให้
เลยออกมาปลูกข้างหลังนี้
อ๋อหรือออกแล้วมาอยู่ตรงนี้เนี่ยพอมายืนตรงนี้แล้วจะไม่งงเนี่ยมันก็เลยเป็นที่ผมถือถือแผนที่เนี่ย
มันขวางต้นไม้อีอีตรงนู้นแหละ
อ่า
มาตรงนี้มันโล่ง
อ่าแล้วอย่างนี้เวลาคนซื้อนี่ปุ๊บนี่ถนนนี่เราไม่ได้ทำอะไรให้ใช่ไหมเราตัดแบ่งให้อย่างเดียวใช่ไหม
ก็ให้เป็นทางสาธารณะไง
แต่ไม่ได้ถมหินไม่ได้อะไรเนาะแม่เนาะ
ก็แล้วแต่
ก็เดี๋ยวให้คุยกับคุณอ้อมมาแล้วกัน
เออแล้วแต่ตกลงกัน
อ่าลองคุยกับคุณอ้อมดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางเข้าคือพูดง่ายว่ายกตรงนี้ให้เป็นที่หลวงอ่ะสาธารณะอ่าแต่เหลือก็เดี๋ยวค่อยคุยกันว่าจะเป็นอะไรยังไงอ่ะเนาะ
เดี๋ยวต้นไม้ก็ลั่นแล้วก็เจาะ
อ่า แต่จริงๆก็ ผมมองว่าคุณอ้อมเขาก็ลดราคาให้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 ในระดับหนึ่งแล้วเหลือสองแสนสาม เออ
สองล้านสาม
เออสองล้านสามไปลดราคาเขาเฉยเลยเบอร์เบอร์คุณอ้อมศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ห้าหนึ่งนะแม่เนาะ
จ้ะ
อ่าโทรหาเขาได้ตลอดเขาทำงานทุกวันเลยเหรอแม่
เก้าอะไรนะท้ายอ่ะ
เบอร์เหรอ ศูนย์เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดแปด เก้าศูนย์ห้าหนึ่ง
อ่าใช่
อ่า เก้าศูนย์ห้าหนึ่งครับ นี่โทรหาคุณอ้อมโดยตรงเลยโทรโทรปรึกษาลองนัดดูแล้วชมกันแล้วกัน แต่ดินมันดีจังเลยเนี่ยดินตรงนี้ดินมันร่วน ไฟฟ้าก็ไม่มีปัญหาไฟฟ้ามันอยู่ด้านหน้าเนาะแม่เนาะ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นลองมาคุยกันก่อนแปลงนี้ต้องมาคุยนะต้องมาคุยต้องมาอะไรเน้นการคุยก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคเป็นอีกหนึ่งทางเลือกแม่มันอยู่ตำบลดีลังใช่ไหม
ค่ะอยู่รังหมู่สี่
หมู่สี่ตำบลดีลัง
ธนานิคม
อำเภอพัฒนานิคม ลพบุรีอยู่ใกล้ๆกับซอยสิบสอง ซอยสิบสองกี่กิโลครับแม่
นี่แหละมัน เขาเรียกเราซอยสิบสองไง
อ๋อไอ้ตรงนี้เขาเรียกซอยสิบสอง
ซอยสิบสอง มันเป็นซอยไง
อ๋อ อ่าอ่าแล้วจะไอ้สี่แยกซอยสิบสองนี่ไกลไหม
อีกประมาณ ห้าหกโล
ห้าหกกิโลถึงสี่แยกซอยสิบสองคนจะส่วนใหญ่จะรู้จักวัดพรหมรังสีใช่ไหม
จ้ะ
อ่าฮะวัดพรหมรังสีแถวนี้ถ้าใกล้ๆเขาเรียกอะไรแม่วัดใกล้
วัดนี้วัดมรกต
ๆวัดมรกต
เนี่ย
อยู่ตรงไหนแม่
เนี่ย
อ๋อเผื่อใครอยากรู้จะได้จับข้อมูลมาได้นะครับนี่ให้ดูดินเลยดินดีเลยนะฮะเหมาะซื้อเก็บไว้ปลูกป่าปลูกต้นมงต้นไม้กันนะครับ อ่ะวันนี้ผมกับคุณแม่ขอลาแล้วกันยังไงถ้าสนใจก็ลองติดต่อคุณอ้อมดูแล้วกันเนาะกับที่สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ อ่าเป็นโฉนดคุดแดงนะที่เหลือก็มาแบ่งต้องมาแบ่งโฉนดกันนะให้คุยรายละเอียดกันก่อนแล้วกันอ่ะวันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชไปก่อนแล้วกันนะขอบพระคุณมากสวัสดีครับ